สวัสดีครับ ผมครูสายทานสารกูล หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้จัดทำแผนการรู้ GPAT 5 Step และสร้างชุดนวัตกรรม TTK เรื่องปุ๋ยน้ำพอเพียง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับ โดยบทรอบๆโรงเรียนของเรา นะครับ ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งก็มีปัญหาในเรื่องของราคาปุ๋ย ครับ เราก็เลยเห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรม เราได้ทดลองและทำ ปุ๋ยน้ำพอเพียงได้นำมาทดลองใช้แทนปุ๋ยเคมีเพื่อลดต้นทุนการผลิตครับ
พอเพียงของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มีขั้นตอนวิธีการทำดังนี้นะคะ เด็กๆก็จะสามารถตรวจสอบและก็ดูเนื้อหาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมี pop-up นะคะ pop-up ให้เด็กๆได้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชนิดของปุ๋ยอินทรีย์ ค่ะ
เคยเห็นคำนี้ไหมครับ พืชสด นะวิธีการคือเอาพืชสดแหละมาหมัก นะกระบวนการมันคือเราใส่อะไรครับ
ใส่ถั่วงอกค่ะ
ใส่ถั่วงอกมันเป็นเงี้ยครับ หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์เราก็ถั่วงอกขาย การเพาะถั่วงอกเนี่ย มันเป็นการเจริญเติบโต ต่อไปนะเดี๋ยวครูให้พวกเราจุดประกายความคิดของพวกเราออกมาเป็นบทกลอน นะเกี่ยวกับ การทำปุ๋ยน้ำพอเพียงของเรานะเดี๋ยวให้เรียนแบ่งกลุ่ม นะครับ กลุ่มละ3 คน นะตอนนี้แบ่งแล้วยังเรียบร้อยเนาะ นะ
นะเธอที่ไม่ตรงตามมาตราอย่างเช่นพอพานผสมแม่อะไร พอพานแม่อะไรครับ
กลุ่มนี้นั้นเลื่องลือ เขาขึ้นชื่อเรื่องการงาน มีความรู้เป็นพื้นฐาน ฟุกฟิลฟานกลุ่มคนเก่ง ณหมู่บ้านอินดี้ ครูตีชี้ให้ฟุกมอง ในตะกร้ามีสิ่งของ เอามาดองทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยน้ำหมักอินทรีย์ เป็นของดีเกษตรกร คุณครูท่านเพียงสอน เราใช้ของจากธรรมชาติ หมู่บ้านนี้นั้นอบอุ่น ลดต้นทุนปุ๋ยเคมี ได้ผักที่กินดีและไม่มีสารตกค้าง นี่คือปุ๋ยอินทรีย์เป็นของดีชาวเกษตร พวกเราใช้ผักเศษมาอัปเกรดผลิตภัณฑ์ สามเก่งฟุกฟิลฟานมาทำการขายปุ๋ยหมัก ชาวเกษตรใช้ดีคัก ปุ๋ยน้ำหมักนั้นปลอดสาร ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอจะต้านต่อพวกแมลง ไม่ต้องซื้อผักแพงๆ กินแข็งแรงและปลอดภัย การใช้ปุ๋ยน้ำหมักทำให้ผักได้วิตามิน ใช้ใส่เป็นอาจิน ส่วนคนกินสุขภาพดี
ครับสำหรับ น้ำหมักนี่นะฮะที่ ได้ใช้ไว้เนี่ยที่ได้ใช้เนี่ยก็ ลูกหลานนะฮะที่ เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็แนะนำให้ใช้แล้วก็ลองทดสอบใช้ดูนะครับ ก็โอเคครับใช้ได้ดีเลยครับ
เมื่อก่อนคุณครูสอนหน้าชั้นเรียนอธิบายอย่างเดียว เลยทำให้พวกหนูไม่ค่อยเข้าใจในเนื้อหาการเรียน จากการที่ปรับเปลี่ยนมาใช้ชุด TTK สอน ก็ทำให้พวกหนูเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในการหมักปุ๋ยได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายสะอาดบอลเมือง อดีตกำนันตำบลไทรเดี่ยว ประธานกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนไทรเดี่ยววิทยา ครับต้องขอขอบคุณ ทางโรงเรียนไทรเดี่ยววิทยา ที่ส่งเสริม ให้ครอบครัวของนักเรียน และผู้ปกครอง ได้ใช้ปุ๋ย หมักชีวภาพ ที่ ร.9ของเราที่เคย สอนมานะครับ
ครับทางโรงเรียนไซเดี่ยววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว มีความยินดีและขอบคุณคณาจารย์จากทาง มหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรตินะครับมา ให้ความรู้นะครับพาคุณครูทำนวัตกรรมสื่อการสอนชุด TTK ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ